ให้ตัวเราอยู่ตรงหน้ารถของคันขวามือ อีกครับพออันนี้คือขึ้นมาตั้งหลักโอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่าแล้วก็มองกระจกมองข้างด้านขวาอย่าเพิ่งหมุนครับน้องนุ่นอย่าเพิ่งหมุนมองกระจกมองข้างด้านขวา ให้ท้ายรถเราถอยลงไปให้ท้ายรถเราอยู่ตรงกับท้ายรถคันสีขาวทางด้านขวาปล่อยรถไหลครับ พอแล้วจะถอยเทียบฟุตบาททางด้านไหนครับ
ขวาค่ะ
หมุนขวาให้สุดเลยหมุนไว้ก่อนนะ คราวนี้มองกระจกมองข้างด้านซ้ายปล่อยรถไหลครับ ให้ท้ายรถด้านซ้ายอยู่ตรงไฟหน้าด้านในของรถคันหลังพอหยุด เมื่อกี้เราหมุนขวาคืนกลับสองรอบโอเคแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆมองด้ามจับประตูอันแรก รถคันนี้มี ด้ามจับประตูเดียวนะ ให้ตรงกับขอบกำแพงเพราะตอนนี้ไม่ใช่เป็นฟุตบาทใช่ไหมให้ตรงกับขอบกำแพงด้านล่างช้าๆ เอาพอหยุด แล้วก็ ท้ายรถเอียงขวาหมุนซ้ายสุดเลย อ่าปล่อยรถไหลครับอ่ามองหน้ารถด้วยว่าจะปาดชนกับ ท้ายรถเขาไหมแล้วมองกระจกมองข้างด้าน ขวาถอยได้อีกไหมถอยได้ถอยอีก น่าจะถอยทีเดียวได้เลยช้าๆช้าๆสวยละสวยละให้รถตรงขนานกันให้ตัวรถขนานกันแนวกำแพงอีกนิดนึง พอสวยเลยอ่าคืนกลับนับหนึ่งนับสองโอเคดึงเบรกมือก่อน เข้าเกียร์ P parking เลยล็อกล้อหน้า